โอ้สุพรรณษาได้อะไรไปเล่นคะ โอ้ดูเตะใหญ่เลยครับผม โอ้สุพรรณษา เล่นอะไรอย่างนี้ลูก มันคืออะไรพ่อมันคืออะไร ดูครับ วันนี้ห้าวแต่เช้าเลยครับผม ดูครับ โอ้สุพรรณษาดึง กระสอบทรายไปเล่นนะครับผม โอ้ กระสอบทรายครับ ดูเขาเล่นครับผมสนุกมากเลยครับ เล่นไปลูกเล่นไป ร่างกายจะได้ สมบูรณ์ลูก โอ้ ดูครับดูครับ เอาเร็ว เร็ว เป็นยังไง สนุกใหญ่เข้าแล้วครับ สุพรรณษา เอาดึงได้ไหม หนักนั่นน่ะ ไอ้ ช้างเล่นอย่างนี้ดีนะครับผม ช้างจะได้ สดใสนะครับสดชื่นปลอดโปร่งนะครับสมองปลอดโปร่งครับผม โอ้เข้าท่าดีนี่ กระสอบทรายนะครับอยู่ ข้างๆสุพรรณษาดึงไปเล่นนะครับผม เตะ นี่แหละครับช้างได้เล่น จะได้ปลอดโปร่งสดใสนะครับผมสดชื่นสดใสนะครับ แต่ไม่รู้ว่าจะเล่นแบบนี้ ทุกเชือกหรือเปล่านะครับผม จะเล่นแต่สุพรรณษาหรือเปล่าครับไม่แน่ใจนะครับ ทำอะไรลูกทำอะไร ดึง สนุกมากเลยครับสุพรรณษา โอ้ โอ้ เฮ้ย เฮ้ย มันคืออะไรพ่อมันคืออะไร เฮ้ย เอ้าเฮ้ยกระชากลากดึง ฮึบ เดี๋ยวผมจะลองเอาไปให้ ต้นอ้อลองเล่นบ้างครับผมมาดูปฏิกิริยาเขาจะเหมือนกันไหมครับ งัดใหญ่เลยครับ เฮ้ย พี่จิไปไหนพ่อพี่จิไปไหน โอ้ พี่จิก็แต่งตัวอยู่ครับพี่จิอ่ะ ไม่ต้องไปส่งหรอกวันนี้น่ะ จะสายแล้วพี่จิตอนตื่นสายเลยวันนี้ โอ้สนุกมากครับ ช้างออกกำลังกายแต่เช้าเลยครับวันนี้ สมองสดใสปลอดโปร่งนะครับผม เฮ้ยทำไง เมื่อวานก็วิ่งเตะตะกร้อกับพี่จีนะครับ วันนี้เล่นกระสอบทรายครับ เหมือนพี่ต้นอ้ออยากเล่นบ้างอ่ะ เดี๋ยวให้พี่อ้อเล่นด้วยเนาะ เดี๋ยวให้พี่อ้อเล่นด้วยโน้นเล่นอิ่มแล้วแหละพอแล้วแหละอะ เดี๋ยวจะเอาให้พี่อ้อเล่นบ้างเนาะ จะได้สดชื่นบ้าง เฮ้ย ดึงมาเร็ว เอ้ยเอ้ยเฮ้ยเอ้ย เอ้ย โอ้พี่ต้นอ้อเล่นนะครับผม ดูครับ เอ้ย สนุกใหญ่เลยไอ้ ฮึบดึง ไอ้โอ้โหครับผม วันนี้ อัพเหมือ เวียง โอ้ มาดูช้างเล่นกระสอบทรายนะครับสนุกมากเลยครับ โอ้โหครับ เป็นความสุขของช้าง ในการเล่นนะครับผม เป็นการ เล่นที่สนุกสนานมากนะครับ เสริมสุขภาพ ให้สดใสนะครับผม ช้างจะได้ร่าเริงสดใสนะครับ โอ้ โอ้แต่ละเชือกเล่นไม่เหมือนกันนะครับผม ดูครับช้าง แต่ละเชือกจะเล่นไม่เหมือนกันนะครับ โอ้ อะ จะไปแล้วเหรอ มานี่ก่อน วันนี้พี่จิแต่ง ขาวนะครับแต่งชุดขาว จะไปโรงเรียนแล้วนะครับผม โอ้เมื่อกี้ต้นอ้อเล่นสนุกมากเลยนะครับผม เดี๋ยวเราจะให้พี่จิเขา เอากระสอบทรายไปให้บารมีลองเล่นบ้างครับจะสนุกสนานแค่ไหนครับ เป็นยังไงครับ ช่วงนี้
ก็สบายดีครับ
โอ้สบายดี
ครับ
แต่งชุดขาววันนี้วันศุกร์เหรอพรุ่งนี้ก็เสาร์อาทิตย์แล้ว
ครับ
มีอะไรจะพูดคุยกับ FC บ้างครับในช่วงนี้ครับผม
ก็ตั้งแต่ผมทำ YouTube มานะครับ ก็ต้อง ขอขอบคุณไปยัง FC นะครับ ที่ ติดตามผม กับน้องสุภัสสาและ บารมีต้นอ้อครับ
ครับ
ก็ผมก็จะตั้งใจทำคลิปครับเสาร์อาทิตย์ผมก็จะมาถ่ายคลิปให้ FC ได้รับชมกันนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ
สู้ๆเนาะ
ครับ
เมื่อวานพระอาจารย์ อยู่มุกดาหาร เขาส่งค่าขนมมาให้ขอบคุณเขาก่อน
ก็ต้องขอขอบคุณ FC ด้วยนะครับ ที่ ส่งค่าขนมมาให้นะครับ
อวยพรให้หน่อย
ครับก็ขอให้ FC นะครับ ทุกคนทุกท่านนะครับ มีแต่ความสุขความเจริญนะครับ
ครับผม เอาลองเอากระสอบทรายไปให้บารมีเล่นบ้างครับ สุพรรณษาต้นอ้อได้เล่นแล้วครับผมเดี๋ยวเรามาดูบารมีบ้าง รู้สึกว่าจะชอบนะครับสิ่งไหนที่ช้างของเราชอบเราก็ จะ ให้เขาเล่นนะครับผม บารมีจะเล่นเป็นไหมล่ะกระสอบทรายนี่ ตรงนั้นแหละ เดี๋ยวเรามาดูก่อนครับ เดี๋ยวเรามาดูก่อนมันคืออะไรครับพ่อมันคืออะไร เอาแล้วครับบารมีเล่นแล้วครับผม บารมีเอาแล้วครับผม ผมอยากลองเล่นบ้างอะพ่อบารมีเอาแล้วครับ เอาแล้วครับ กระสอบทราย โอ้โหช้างชอบใหญ่เลยครับผม ดูครับบารมีชอบแล้ว อยากเล่นเหมือนพี่ๆบ้างอ่ะพ่อ ดูครับ เอาใหญ่เลยครับผม เอาจะทำยังไง ทำยังไงครับ นึกว่าจะไม่เล่นนะครับผม สนุกนะครับช้างน้อยเล่นอย่างนี้นะครับผมดูแล้วมีความสุขนะครับ เพลิดเพลินนะครับ ได้ออกกำลังขานะครับผม ได้ยืดเส้นยืดสายได้โอ้ได้เล่นได้สมองได้สดชื่นสดใสนะครับเหมือนมีของเล่นนะครับ เด็กเนาะ ครับผมธรรมชาติของเขา สนุกสนานครับ แต่ละเชือกเล่นไม่เหมือนกันนะครับผม บารมี ต้นอ้อหนูสา หนูสานี่เล่น คลอเคลียเลยครับ เอาใหญ่แล้วครับผม รู้สึกว่า กำลังจะเข้าเส้นครับ บารมี กระสอบทรายครับผม เล่นสนุกใหญ่เลยครับ 3พี่น้องนะครับผม เอาแล้วครับผม เอาแล้ว เอาแล้วครับ มันมากสนุกมากครับผม มีการนำมาไขว้ขาอีกครับผม พี่จิจะไปโรงเรียนแล้ว เดี๋ยวให้พี่จิไปโรงเรียนนะครับ จะสายแล้วครับผม อ๋อพี่จิเขาจะไปโรงเรียนแล้วนะครับผม วันนี้ เขาบอกว่า เสาร์อาทิตย์ก็จะมาถ่ายคลิปให้ชมกันนะครับ ยังไงก็ฝากติดตาม น้องจิด้วยนะครับผม แล้วก็ สุพรรษาบารมีต้นอ้อนะครับผม มาบอกสุพรรษาก่อน พี่จิจะไปโรงเรียน พี่จีจะไปแล้วเหรอ พี่จีจะไปแล้วเหรอ ไม่ให้หนูไปส่งเหรอพี่จี <laughs> พี่จีไม่ให้หนูไปส่งเหรอ สุพรรษาไม่ต้องไปส่งแล้วนะวันนี้เนาะ จุ๊บน้องหน่อยดิจุ๊บน้องหน่อยนิดนึง
รอรถออกก่อนครับ
โอ้วันนี้ ดูทำหน้าครับ ดูทำหน้าครับจุ๊บก่อนนิดนึงเอ๊ะ งอนหันหน้านี้เลยหันหน้านี้ครับผม
เอา
เหมือนรู้ครับว่าไม่ให้ไปส่งเอ๊ะ จุ๊บกันก่อนเอ๊ะ รักพี่จีรักพี่จีรักพี่จีนะรักพี่จี
ภาษาก็เลย
เลิกเรียนแล้วก็มาเล่นกับหนูนะพี่จีนะ เอา ฝาก FC นะครับผม
ก็ฝาก FC นะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ ผมและน้องๆครับ
ครับผม โอเคครับเดินทางปลอดภัยครับผม
ครับ
ไปเลยครับ ตั้งใจเรียนนะครับผม
ครับ
ไปแล้วครับ วันนี้นะครับก็ให้รับชมกันเพียงแค่นี้นะครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับ